นี่ครับ ชีวิตปลวกรอบกลางคืน เขาก็จะมากินเศษมงเศษไม้นะครับ เก็บเขารู ปลวกทหารครับ นี่เป็นปลวกแดงนะครับ เอาละพี่น้อง เอาละพี่น้อง ดอกแรกของเช้านี้ครับ เห็ดโคนโทน รวยแล้วครับ แมงมุมก็มากินนะครับ เอาแขะครับ โอ้ยคนหาหลายครับ นั้นได้เงียบทั้งลากเลยครับ <laughs> นี่ครับ ก็ยังไม่ถือว่าโรยเท่าไหร่ครับ นี่ครับไปต่อเลยครับ ลงตะกร้าเรียบร้อยครับ หมาน <laughs> นี่ครับก็ เดินหา หมดแรงเลยครับไม่ป้าเลย เฮ็ดก็ไม่ป้าอะไรก็ไม่ป้าเลยครับ โอ้ คนหาหลายครับผม หาเห็ดโคนนี่แหละ แหมเต็มเปี้ยเลย <laughs> ก็ว่าที่ ที่ได้ไปแกงไปต้มจักหน่อยไม่ป้าเลยนะครับ ก็ เดี๋ยว ยังไม่หมดฤดูนะครับยังเหลืออีกเดือนนึงนั่นแหละออกพรรษานั่นแหละถึงจะหมดนะครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณนะครับผู้ที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับผม